สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆและน้องๆทุกทุกท่านเลยนะคะ ที่กำลังรับชมสายสัมพันธ์กับจิตวิญญาณบายจิตที่นันแป้นขำนะคะ ก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาชมสดและทุกท่านที่เข้ามาชมย้อนหลังย้อนหลัง รวมไปถึงทุกท่านที่รับชมอยู่ทางช่อง YouTube ธรรมใจวาไรตี้ด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านที่รักการเรียนรู้ขนาดเก่งอยู่แล้ว มีความสามารถมีความรู้อยู่แล้ว ประสบความสำเร็จมากอยู่แล้ว ก็ยังไม่หยุดที่จะเรียนรู้นะคะค่ะขอบคุณมากๆทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็เข้ามาให้กำลังใจนะคะในไลฟ์นี้ด้วยนะคะไลฟ์นี้เป็นไลฟ์ที่ เจ็ดสิบสี่ แล้วนะคะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะคะที่อยู่ในกลุ่ม เก้าสิบเก้า Day นะคะเปลี่ยนชีวิตสำเร็จทุกมิติตลอดกาลนะคะก็สามารถที่จะนำเคล็ดลับดีๆตรงนี้ไปใช้รวมไปถึงทุกท่านด้วยนะคะที่อยู่ทางเพจจิตตินันแป้นขำนะคะเคล็ดลับในวันนี้ก็จะเป็นเคล็ดลับเกี่ยวกับนะคะเก้าเคล็ดลับ เก้าเคล็ดลับนะคะในการทำชีวิตให้ slow life นะคะทำชีวิตให้ slow life เป็นแบบไหนนะคะถ้าใครอยากจะมีชีวิตแบบ สบายๆนะคะสบายๆแบบเบาๆมีความสุขนะคะแบบ slow life แบบไปค่อยๆเรื่อยๆนะคะทำให้มันแบบ ช้าๆลงนะคะ แล้วเกิดผลลัพธ์ที่ดีนะคะกับชีวิตตามมาเนี่ยนะคะต้องนำเก้าเคล็ดลับนี้ไปใช้นะคะแล้วคุณจะสามารถที่จะมีชีวิต อย่างมีความสุขมากๆขึ้นนะคะคุณจะอยู่กับลมหายใจตัวเองและนะคะมองเห็นสิ่งดีๆณปัจจุบันที่คุณอยู่ตรงนี้เลยนะคะมีสติอยู่กับตัวเองมีความสุขทุกลมหายใจทุกอิริยาอิริยาบถของตัวเองนะคะก็ลองนำไปปรับใช้กันดูนะคะสำหรับนะคะ slow life ชีวิต slow life คืออะไรคือแบบไหนนะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะข้อมูลดีๆตรงนี้นะคะเจี๊ยบก็ไปค้นหาข้อมูลนะคะมาจากเว็บไซต์นะคะ we go inter dot com นะคะ ก็ไป search Google ได้นะคะที่มาก็นะคะจากคลินิกสุขภาพจิตนะคะแพทย์เจษฎา ต้องขอขอบคุณข้อมูลด้วยนะคะเจี๊ยบเห็นว่าอ่านแล้วเนี่ยนะคะเจี๊ยบตัวเจี๊ยบเองอะค่ะมีมีความสงสัยอยากรู้ว่าชีวิตแบบ slow life เป็นยังไงนะคะพอไปอ่านเจอปุ๊บเนี่ย เราก็เห็นว่าเออมีประโยชน์ดีนะคะหลายๆคนเนี่ยจะเห็นว่ากำลังที่มุ่งมั่นนะคะเคร่งเครียดในการทำงานแล้วก็ อยู่ใน เหมือนสภาวะที่แบบเร่งรีบอะเร่งรีบรีบร้อนตลอดเวลาแล้วมันทำให้ชีวิตสับสนพอชีวิตสับสนนะมันก็วุ่นวายเนาะวุ่นวายเหนื่อยเครียดด้วยนะคะก็เลยอยากจะเอาเคล็ดลับตรงนี้ค่ะมาแบ่งปันให้กับทุกท่านที่จะนำไปคลายเครียดให้กับตัวเองได้นะคะสามารถที่จะบำบัดสุขภาพจิตสุขภาพกายของตัวเองนะคะชีวิตตัวเองก็จะได้แบบ อยู่แบบเย็นๆสบายๆนะคะไม่ต้องเร่งรีบแต่ว่าผลลัพธ์ก็สำเร็จผลลัพธ์ก็ดีมากๆนะคะดีมากกว่าตอนที่เราเหนื่อยหรือว่าเราเครียดเรากดดันอีกนะคะเพราะฉะนั้นก็การทำชีวิต slow life นั่นคือก็นั่นก็คือการทำให้จังหวะชีวิตของเราอะค่ะช้าลง จากที่เรารีบร้อนเร่งตัวเองกดดันตัวเองบีบคั้นตัวเองนะคะบีบคั้นคนอื่นกดดันคนอื่นนะคะอยากจะให้ผลลัพธ์มันไวอยากจะให้มันประสบความสำเร็จอยากจะทำอะไรที่มันแบบหลายๆอย่างอะค่ะหรือว่าเราอาจจะยึดติดนะคะยึดติดอยู่กับความสุขความสำเร็จมากเกินไปหรือยึดติดว่ามันจะต้องเป็นไปตามระเบียบแบบแผนหรือว่าจะต้องแบบอยู่ในความสงบ นะคะหรือไม่ต้องยึดติดกับอะไรเลยว่าแบบชีวิตมันจะสงบหรือมันจะวุ่นวายแต่เราใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันขณะค่ะโดยที่เราแบบค่อยๆทำ ค่อยๆทำและปรับจากที่เร็วเราเป็นคนทำอะไรเร็วๆอะค่ะปรับให้มันช้าลง ประมาณสักสองระดับ นะคะ ประมาณสักสอง สองระดับสองเลเวลคือให้มันช้าลงนิดนึงนะคะแล้วเราจะเห็นว่าชีวิตเราเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องยึดติดกับหลักการอะไรเลยนะคะทำกับสิ่งปัจจุบันที่มันอยู่ตรงหน้าอย่างดีที่สุดโดยใช้เก้า เก้าเคล็ดลับนี้นะคะว่าคุณจะต้องทำอะไรบ้างยังไงแบบไหนนะคะข้อที่หนึ่งค่ะนะคะให้คุณค่ะหันมาใส่ใจคนที่อยู่รอบๆข้างตัวคุณให้มากขึ้น คนที่อยู่รอบๆข้างของตัวคุณเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นคู่ครองนะคะคนรัก หรือไม่ว่าจะเป็นลูกหรือไม่เป็นไม่ว่าจะเป็นเพื่อนของคุณ มิตรภาพของคุณ ในที่ทำงาน หรือจะเป็น พ่อแม่ใครก็ตามอะค่ะที่ อยู่เกี่ยวข้องนะคะที่อยู่ในชีวิตคุณ แค่คุณหันไปใส่ใจรายละเอียดเล็กๆนะคะ อาจจะแบบว่า ถามไถ่เขาชวนเขาคุยนะคะชวนเขาคุยชวนเขาแลกเปลี่ยนหรือสอบถามว่าเออวันนี้เป็นยังไงบ้าง วันนี้อยากจะไปไหนไหม วันนี้อยากกินอะไรไหมเออเราไปทำกิจกรรมอะไรร่วมกันไหมหรืออะไรแบบนี้นะคะเรามีการถามหรือมีการพูดคุยมีการปรึกษาหารือกันบ้างใส่ใจในรายละเอียดดูว่าเออ ชีวิตเขาชีวิตคนรอบๆข้างของเราอะค่ะเขาต้องการ ต้องการอะไรในชีวิตและสิ่งนั้นนะคะนะคะเมื่อเรารู้คำตอบแล้วเราก็มานั่งทบทวนดูว่าเราสามารถที่จะ มอบอะไรให้เขาได้บ้างแบ่งปันอะไรให้เขาได้บ้างให้เขาได้มีความสุข ในขณะนี้ ให้เขารู้สึกว่าเขาอบอุ่นเขามีกำลังใจเขาได้รับการดูแล เทคแคร์จากเรา นะคะหันมาใส่ใจคนที่อยู่รอบๆตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่นะคะหรือใครก็ตามเป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติ เอาคนที่เขาอยู่ใกล้ตัวเรานะคะลองใส่ใจเขาดู ถามไถ่พูดคุยนะคะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นรับฟังหรือให้คำปรึกษาอะไรก็ตามสิ่งเหล่านี้ค่ะนะคะจะเพิ่มเขาเรียกว่าเพิ่มพลังความสุขแล้วเราจะ เราจะได้เรียนรู้เราจะได้เกิด อ่าเขาเรียกว่า สติเกิดปัญญาอะไรขึ้นมาบางอย่างได้แง่คิดอะค่ะที่จะนำมาอืม มาพิจารณาตัวเราเองด้วยนะคะว่าที่ผ่านมาเราเราเออเราขาดสิ่งนี้ไปหรือเปล่า ประมาณนี้นะคะก็ลองไปทำดูเคล็ดลับข้อที่หนึ่งใส่ใจคนรอบข้างเพื่อจะได้มีความสัมพันธ์ และก็ความรู้สึกที่ดีต่อกันมากยิ่งยิ่งขึ้นนะคะข้อที่สองค่ะ หัดทานอาหารให้ช้าลงนะคะเราไม่จำเป็นจะต้องรีบทานเพื่อให้มันรีบอิ่มเร็วๆ เพราะว่านอกจากว่าเราจะ อิ่มเร็ว มากไปเนี่ยบางทีมันจุก <laughs> มันจุก มันจุกแล้วมันก็เป็นมันก็เป็นอันตรายด้วยนะคะมันบางทีมัน มันทำให้สำลักบางทีมันทำให้เราท้องอืดอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็มีผล ที่ไม่ดีตามมาเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเวลากินนะคะ ให้กินช้าๆกินอย่างพิจารณานะคะ กินทีละคำนะคะเหมือนเราตักอ้าเคี้ยวกลืนเหมือนเราทำวิปัสสนาไปด้วยเหมือนเราฝึกกรรมฐานไปด้วยนะคะเหมือนการเจริญภาวนาไปด้วยนะคะกินให้มันรู้รสชาติอาหารว่าเอ่อเผ็ดหรือหวานหรือเปรี้ยวหรืออะไร หรือกินเข้าไปแล้วดียังไงกับสุขภาพนะคะกินอย่างพิจารณานะคะถึงรสชาติอาหารนะว่าอาหารที่เรากินเนี่ยให้ประโยชน์และคุณค่าอะไรกับเราบ้างนะคะพิจารณาไปแบบนี้ก็จะทำให้เราเกิดสติ เกิดปัญญาแล้วค่อยๆทานเนาะมันจะได้ไม่ไม่สำลักหรือไม่เกิดภัยภัยกับ ร่างกายเราเองด้วยนะคะแล้วก็ ทำให้เราเนี่ยนะคะรีบกินรีบกินเนี่ยนะคะบางทีบุคลิกเราก็อาจจะแบบ ดูไม่ดีอะไรเงี้ยค่อยๆกินอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยกินแล้วก็พิจารณาไปด้วยนะคะเราก็จะได้ เกิดสติเกิดปัญญานะคะแล้วทำให้เราเนี่ยนะคะ มีความ ใจเย็นอะนะคะจิตใจก็จะสงบเยือกเย็น เป็นพลังงานที่สุขุมเยือกเย็นตามมาด้วยนะคะก็ไม่ต้องรีบอิ่มไม่ต้องอิ่มเร็วเราก็ไม่รู้จะรีบอิ่มไปไหนเพราะว่าเวลามันก็ เวลามันก็ไม่ได้มันมันมีแค่ไหนมันก็มีแค่นั้นสมมุติเรามีเวลาพักแค่หนึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ยมันก็ได้แค่หนึ่งชั่วโมงอะนะคะเราก็ไม่ต้องเร่งรีบค่อยๆกินค่อยๆตักอาเคี้ยวกลืนไปนะคะอืมจะได้ไม่ติดคอ เสร็จปุ๊บเนี่ย มาต่อข้อที่สาม ข้อที่สามคือนะคะให้คุณนะคะมีความสุขง่ายๆกับเรื่องรอบๆตัว นะคะมีความสุขง่ายๆหมายถึงอะไรนะคะก็คือ เอ่อเรื่องรอบๆตัวที่คุณใช้ชีวิตอยู่ในบ้านของตัวเองเอาง่ายๆเลยนะคะในการที่จะทำงานบ้านซักผ้า ล้างจานหุงข้าวกวาดบ้านรดน้ำต้นไม้หรือดูแล บุพการีนะคะหรือว่า ทำกิจกรรมกับครอบครัวอะไรต่างๆเนี่ยนะคะปรุงอาหารทำกับข้าวคือให้คุณนะคะเอาใจใส่ กับสิ่งที่คุณทำ ในขณะนั้นแล้วก็เมื่อใส่ใจไปแล้วนะคะเราจะรู้สึกว่าเราเนี่ยมีความสุขมากๆนะคะกับการที่จะ มีชีวิตอยู่แบบ มันมันง่ายๆอ่ะมันคือชีวิตที่แบบ มันมันธรรมดาแต่ว่ามันมันแสนวิเศษอ่ะ นะคะเราไม่ต้องออกไปวิ่งแข่งขันไม่ต้องไปเร่งรีบกดดันอะไรมากมายคือใช้เวลาที่เราพอจะมีอยู่ในในขณะนี้ ในขณะนี้หรือว่ากับสิ่งที่อยู่รอบๆตัวนะคะเช่นกับเพื่อนกับฝูงอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีอะไรที่คุณสามารถที่จะทำได้เล็กๆน้อยๆแล้วมันเกิดมันเกิดความสุขคือการที่เราได้ช่วยเหลือหรือแบ่งเบาภาระใครสักคนนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือเสียสละนะคะตอบแทนอะไรใครสักคนหนึ่งอะค่ะมันจะเพิ่มเพิ่มความสุขความภาคภูมิใจให้กับตัวเราเอง นะคะฝึกทำแบบนี้แทนที่เราจะแบบ มัวไปยุ่งเกี่ยวกับการงานนะคะแล้วยิ่งทำให้เราพอกพูนอัตตาเกิดความเห็นแก่ตัวมากขึ้นก็หันมานะคะฝึกตัวเองให้แบ่งปันเสียสละเวลานะคะมาทำสิ่งดีๆใส่ใจในเรื่องของการดูแลบ้านปัดกวาดเช็ดถูนะคะเก็บ บ้านให้สะอาดเก็บให้เรียบร้อยหรือว่าอยู่กับสัตว์เลี้ยงของคุณอย่างเงี้ยนะคะดูแลน้องแมวเล่นกับน้องแมวอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มีความสุขง่ายๆนะคะในชีวิตประจำวันก็จะยิ่งทำให้ชีวิตคุณนะคะนะคะ slow life มากขึ้นนะคะอยู่แบบร่มเย็นเป็นสุขนะคะอย่างดีงามเลยนะคะ ต่อมาคือข้อที่สี่คือ ให้ทำทีละอย่างค่ะนะคะอย่าทำอะไรแบบในเวลาเดียวอ่ะพร้อมๆกันหลายๆสิ่ง ถ้าทำหลายๆสิ่งอะค่ะมันจะสับสนวุ่นวายมากสับสนวุ่นวายมากไอ้นั่นก็รีบอันนี้ก็ต้องทำเออเดี๋ยวอีกอย่างนึงก็ต้อง เอาให้เสร็จอะไรอย่างเงี้ยคือทุกอย่างมันจะทับซ้อนกันจนแบบหนักอะ มันจะหนักแล้วมันทำให้เหนื่อยแล้วมันทำให้กลายเป็นแบบเหมือนแบกภาระอะไรก็ไม่รู้ทั้งๆที่ถ้าหากเราจัดสรรเนี่ยนะคะเราเรียงลำดับอ่าเวลานี้นะคะลำดับที่หนึ่งเราจะทำอะไรเวลาที่สองลำดับที่สองอ่ะเวลาต่อไปเก้าโมงอ่ะทำอะไรสิบโมงทำอะไรอย่างเงี้ยเราก็รีบรายการเลือกอย่างที่สามอ่ะนะคะตรงนี้อ่ะเดี๋ยวออกไปข้างนอกอ่ะไปข้างนอกก็พอจะมีเวลาอ่ะเรานัดละกันอ่ะทำสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะคือจัดสรรเวลาให้มันพอเหมาะพอดีนะคะเพื่อที่จะให้มีเวลา ให้กับ ชีวิตส่วนตัวด้วยนะคะแบ่งเวลาให้กับตัวเองด้วยนะคะนอกจากที่คุณจะเอาเวลานะคะไปทำประโยชน์เพื่อลูกค้าเพื่อสังคมเพื่อคนรอบข้างอะไรก็ตามคุณควรจะ มีเวลานะคะให้ตัวเองได้ ได้พัก <laughs> นะคะได้พักร่างบ้างพักสมองพักใจบ้างอย่างน้อยอ่ะ สัก ยี่สิบนาทีก็ได้นะคะต่อวัน นะคะให้เวลาตัวเองได้ทบทวนว่าอ่ะลำดับต่อไปเราจะทำอะไรต่อไปดีนะคะทำทีละอย่างอย่าสับสนนะคะทำทีละอย่างทำหนึ่งให้เสร็จก่อนให้เรียบร้อยนะคะให้มันเคลียร์แล้วพอเคลียร์แล้วเนี่ยคุณค่อยเริ่มทำอย่างที่สองอย่าเอามารวมกันทำที่หนึ่งไม่เสร็จแล้วกังวลเรื่องที่สองที่สามที่สี่อย่างเงี้ยไม่เอาค่ะนะคะมันจะหนักมากๆเลย เพราะงั้นสำคัญมากในการที่คุณจะวางแผน วางระเบียบให้กับตัวเองในแต่ละวันจัดจด ลำดับคิวแบบแผนของตัวเองให้ดีเลยนะคะเพื่อที่จะทำให้ตัวเองอะค่ะได้ง่ายมากๆขึ้นนะคะไม่ว่าคุณจะทำอะไรให้ทำเสร็จไปทีละอย่างอย่าง คืออย่าให้มันเสร็จทีเดียวพร้อมกันนะคะมันจะเป็นผลลัพธ์ที่ไม่ดีนะคะแล้วเครียดด้วย ต่อมาข้อที่ห้าค่ะ ให้มีสติอยู่กับปัจจุบันการมีสติอยู่กับปัจจุบันก็คือการ การที่เราอยู่กับลมหายใจตัวเองจะเรียกว่าเป็นการฝึกสติก็ได้ ฝึกสมาธิก็ได้นะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเผลอคิดมากเผลอฟุ้งซ่านหรือว่าออก ออกไป นอกโลก <laughs> ออกจากจักรวาลอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่อยู่กับความเป็นจริงนะคะให้ดึงสติตัวเองกลับมารู้เนื้อรู้ตัวแล้วก็ สูดลมหายใจของตัวเองอะค่ะนะคะสูดลมหายใจค่ะให้ตัวเองนะคะอยู่กับปัจจุบัน นะคะดึงลมหายใจตัวเองพอรู้ตัวเองรู้สติตัวเองว่าอ๋อตอนนี้ฉันกำลังอยู่กับการล้างจาน ฉันก็ต้องล้างจานให้ดีที่สุดนะคะณขณะนี้ตอนนี้หน้าต่อหน้าตรงหน้าฉันเนี่ยมีจานอยู่กี่ใบ <laughs> นะคะหรือว่ามันมีเอ่อมันมีซ่อนเร้นอยู่ตรงไหนอีกบ้างนะคะก็ไปรื้อไปค้นหาล้างให้มันเสร็จสรรพทีเดียวนะคะทำให้เสร็จเป็นอย่างๆอย่าเอาทุกอย่างมาปนรวมกันนะคะอย่าแบบฟุ้งไปเกี่ยวกับวันพรุ่งนี้อย่าไปฟุ้งเกี่ยวกับอดีตที่มันยังมาไม่ถึงอย่าไปคิดถึงมันหรือว่าสิ่งที่มันผ่านมาแล้วอดีตนะคะผ่านมาแล้วเราก็แก้ไขไม่ได้อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้คือณปัจจุบันเลยเรารู้สึกว่าเราไม่โล่งอะรู้สึกว่ามันอึดอัดใจค่ะนะคะอย่าลืมตั้งสติตัวเองให้ดี นะตั้งสติตัวเองให้ดีว่าตอนนี้เรากำลังทำอะไรเรากำลังอยู่ที่ไหน นะเราเป็นใครอยู่ที่ไหนทำอะไร แล้วทำสิ่งที่มันอยู่ณปัจจุบันตรงนี้ ให้มันเสร็จสมบูรณ์ให้มันดีที่สุดอะค่ะ ให้มันเกิดผลงานให้มันเกิดอย่าให้มันค้างคาหรืออย่าให้เกิด ข้อติฉินนินทาคือทำให้ ดีที่สุด ของตัวเอง นะคะ แค่นั้นพอ ต่อมาค่ะ ข้อที่หกนะคะ ฝึกคลายเครียดนะคะด้วยการอยู่กับลมหายใจตัวเองคือการ ฝึกสติฝึกสมาธิ ฝึกคลายความเหนื่อยล้า ก็คือการบำบัดหรือเยียวยาจิตใจตัวเองเวลาที่หลังจากคุณทำงานมาเหนื่อยๆนะคะคุณทำภารกิจหนึ่ง สอง สาม สี่วันนี้โอ้โหนะคะเดินสายเยอะแยะมากมายเลยนะคะต้องหาเวลานะคะมีเวลาให้ตัวเองอะค่ะ ได้พักสงบ ดึงตัวเองค่ะกลับมาอยู่กับลมหายใจหรืออาจจะไม่ต้องแบบ เลือกเวลาก็ได้ถ้าวันไหนที่ถ้าช่วงไหนที่คุณแบบพอจะมีเวลา หนึ่งนาทีสองนาทีอย่างเงี้ยคุณก็ฝึก ถ้ารู้สึกว่าเออมันมันเหนื่อยมันรู้สึกว่าเอออยากแบบผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ยอยากคลายเครียดอะค่ะคุณแค่หลับตาแล้วคุณก็สูดลมหายใจเข้าไปลึกๆค่ะ แล้วก็เข้าปล่อยลมหายใจออกมาทำอย่างเงี้ยสักห้าชุดค่ะ เข้าแล้วก็ออกเข้าแล้วก็ออกคุณจะสัมผัสได้ทันทีเลยค่ะว่า คุณจะโล่งใจมากมันเหมือนคุณได้พักผ่อนค่ะคุณได้เคลียร์สิ่งที่มันแบบหนัก สิ่งที่คุณแบกสิ่งที่คุณเจอมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันจะช่วยบำบัดได้ถ้าคุณเกิดความเครียดหรือความไม่สบายใจตรงนี้คุณจะสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ แบบที่คุณไม่ต้องไป พึ่งอะไรภายนอกอะค่ะคือ ทำด้วยตัวเองพึ่งตัวเองอะค่ะ ดีที่สุดแล้วนะคะ สิ่งนี้สำคัญมากต่อมาข้อที่เจ็ดนะคะ ข้อที่เจ็ดก็คือ หัดขับรถให้ช้าลงนะคะ ถ้าใครที่แบบชอบขับรถเร็วๆอย่างเงี้ยใจร้อนๆนะคะแทนที่เราจะ หงุดหงิด เวลาที่เราอยู่บนท้องถนนอยู่ในเส้นทางการจราจรอะไรอย่างเงี้ยเกิดรถติดเกิดอะไรขึ้นมานะคะบางทีแบบรีบๆร้อนๆอะไรอย่างเงี้ย มันก็ ส่งผล ทำให้เกิดอันตรายได้บางครั้งมันก็มีผล กระทบเนาะ ไปถึงการแบบมีอุบัติเหตุหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือทำให้เราเนี่ยหงุดหงิดรำคาญใจนะคะอารมณ์ไม่ดีนะคะเมื่อเราอารมณ์ไม่ดีผลลัพธ์มันก็ตามมาไม่ดีไม่ดีแน่นอนเลยนะคะมันก็เกิดความประมาทเกิดเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นลองฝึกหัดอะค่ะให้ตัวเองอะขับรถให้ช้าๆนะคะค่อยๆขับนะคะแล้วมันก็จะมีความปลอดภัยแล้วเราก็จะไม่ต้องเครียด ไม่ต้องเครียดไม่ต้องกดดันว่า มันจะถึงเมื่อไหร่มันจะไปแค่ไหนมันจะหลุดหรือยังไฟแดงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราจะมีชีวิตที่แบบ สบายๆรถติดก็ ช่างชั้นลมๆเย็นๆลมพัดเย็นดีนะคะไม่มีอะไรเกิดขึ้นสบายๆแล้วแต่อะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณจะรู้ว่ามันมีความสุขมากแล้วมันมันง่ายมากๆนะคะในการที่คุณ จะมีความสุขได้ณวินาทีไหนก็ได้นะคะชีวิตแบบนี้ถ้าคุณอยากมีคุณก็คุณก็ต้องฝึกทำนะคะ ต้องทำด้วยตัวเองต่อมาข้อที่แปดค่ะ ลดเวลา อยู่หน้าจอ นั่นก็คือ ถ้าคุณใช้เวลาอยู่กับหน้าจอโทรศัพท์หน้าจอมือถือของคุณหรือว่า ใช้เวลามากไปในการอยู่กับหน้าจอคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยนะคะไม่ว่าคุณจะทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะต้องมีเวลาในการที่จะให้ตัวเองได้พักบ้าง เพราะว่าเอาง่ายๆเลย โทรศัพท์เนี่ยนะคะถ้าเราจ้องมากๆเนี่ย จอตาเราอะ สายตาเราอะนะคะ สายตาเสียได้ นะคะ แสงอะแสงจากหน้าจอโทรศัพท์อะค่ะเป็นอันตรายต่อสายตา เรามากๆถ้าใครแบบจ้องมากๆเนี่ยดูทั้งวันอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าหน้าจอโทรศัพท์มันมืดหรืออะไรอย่างเงี้ย โหมันจะมันจะต้องใช้การเพ่งมากๆแล้วยิ่งเพ่งมากๆอะค่ะพอเงยหน้าขึ้นมาเงี้ยมันเหมือนเราสายตาแบบ เหมือนตาไขว้อะเหมือนสายตาเรามันมองไม่ชัดอะมันเบลอนะคะใครเป็นแบบนี้บ้างนะเจ็บเป็นต้องแบบบางทีต้องใส่แว่นอะใส่แว่นที่กันเลนส์สีฟ้านะคะสำหรับดูหน้าจอโทรศัพท์เพื่อที่จะได้กรองแสง ชั้นหนึ่งนะคะแล้วตามันก็จะไม่ลาย ตาไม่ลายตาไม่เบลอเนี่ยถ้าจ้องเล่นโทรศัพท์อยู่ทุกวันทุกวันเนี่ยทั้งเครียด ทั้ง รำคาญรำคาญตัวเองนะที่แบบอะไรอะอยู่แต่หน้าจอสไลด์อยู่อย่างนั้นนะนะคะเหมือนรถติดอะ ติดละไม่ได้วางไม่ได้แล้วพอยิ่งดูมากๆอะค่ะมันก็ยิ่งสะสมนะยิ่งเห็นก็ยิ่งเก็บสะสมเข้าไปเข้าไปแล้วมันก็อดไม่ได้ที่จะแบบบางทีมันยึดติดอะนะคะมันยึดติดกับภาพที่เราเห็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็ส่งผลไม่ดีสุขภาพจิตเราก็ไม่ดีด้วยตาเราเองเราก็สุขภาพตาเราก็ไม่ดีด้วยนะคะอันนี้คือผล ที่ว่า เอ่อมันจะได้รับถ้าหากว่าเราอยู่ตรงหน้าจอมากเกินไปนะคะอย่างเจี๊ยบเนี่ยเป็นต้อลมเอ่อเป็นมาจากการที่นั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ นะคะมันก็จะแสบๆเคืองๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเวลาที่เจอแสงมากๆเนี่ยมีผลมากๆเลยจะเบลอจะรู้สึกว่าแบบเรามองไม่ชัดแล้วมันจะตามันจะแห้ง นะคะอย่างนี้ก็ต้องแบบใช้ใช้การหยอดตาอยู่เสมอแล้วก็เวลานั่นก็คือให้สวมแว่นนะคะหรือไม่ก็พักสายตาไปเลย วางโทรศัพท์ไปเลยนะคะตื่นขึ้นมาตอนเช้าเนี่ยนะอย่าเพิ่งรีบจับโทรศัพท์มือถือเลยนะคะไปทำภารกิจของตัวเองอยู่กับชีวิตประจำวันของตัวเองทำภารกิจส่วนตัวอะไรให้มันเสร็จนะคะจะได้สบายใจจะได้มีความสุขแต่ถ้ามันมัวนั่งดูหน้าจอเลยมันจะเครียดเลยนะนะคะใครเป็นแบบนี้นะคะหลายคนเป็นนะคะหลายคนบอกเจี๊ยบมาเลยว่าโหอยู่แต่กับโทรศัพท์เนี่ยบางทีก็ไม่รู้ดูอะไรเหมือนกันนะคะ บางทีก็ ไม่มีสาระ <laughs> แต่ก็ยังดูนะคะเหมือนดูชีวิตคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย ต่อมาข้อที่เก้า นะคะให้ออกไปสูดอากาศข้างนอกบ้างนะคะ แทนที่คุณจะอยู่อดอุดอู้อยู่แต่ในบ้านยิ่งสถานการณ์โควิดเนาะไม่ค่อยได้ออกไปไหนกลัวโรคกลัวติดเชื้อทุกคนก็จะอยู่แต่ในบ้านและมันทำให้เกิดความเครียดภาวะความเครียดเนาะไม่ได้ออกไปเที่ยวไม่ได้ไปออกไปดูต้นไม้ไม่ได้ไปเดินเล่นไปสูดอากาศทางที่ดีอะค่ะถ้าคุณไม่อยากออกไปไหนไกลคุณก็แค่เดินออกไปอะนอกให้พ้นชายคาบ้าน ออกไปให้พ้นชายคาบ้านค่ะแล้วก็เงยหน้าแหงนมองไปขึ้นฟ้า นะคะเวลาที่คุณจะทำนะคะคือเวลาที่ตื่นมาตอนเช้าเลยเนี่ยตีห้าหกโมงหรือว่าในช่วงโพเพเนี่ยตอนที่แบบแดดล่มลมตกแล้วนะคะออกไปยืนเลยไปยืนแหงนมองฟ้าแล้วก็แบบอ้าแขนแล้วก็สูดลมหายใจค่ะนะคะรับอากาศเข้าไปนะคะเดินเล่นนะคะอยู่รอบๆบริเวณบ้านเดินวนไปวนมาสักห้ารอบสิบรอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะเดินเหมือนเราเดินจงกรมเดินพิจารณาอะไรบางอย่างตรงนี้นะคะแล้วจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าอืม ชีวิตน่ะมันสามารถที่จะหาความสุขได้ง่ายๆโดยที่เราไม่ต้องออกไปไหนไกลเลยไม่ต้องออกไปแสวงหาที่ไหนเลย นะคะอย่างเจี๊ยบอยู่บ้านเนี่ยเวลาที่แบบรู้สึกว่ามันมึนๆหัวเพราะว่าบางทีเราอยู่แต่ในห้องอุดอู้เนาะนะคะแล้วโทนสีห้องก็เป็นแบบนี้ด้วยนะคะแล้ว แล้วเรารู้สึกว่าอุ้ยไม่ได้ละต้องออกไปแล้วเริ่มมึนเริ่มแบบอึดอัดเริ่มเริ่มจะเครียดแล้วพอรู้ตัวเองปุ๊บเนี่ย ก็จะเดินออกไปข้างหน้าล่ะออกไปข้างนอกบ้านบริเวณบ้านเลยนะคะไปดูยอดไม้บ้างแล้วก็ไปนั่งแบบคือให้ลมมันกระทบร่างกายนะคะให้แบบผิวหนังเราอะลมเข้ามากระทบให้มันเกิดความเย็นแล้วเราก็สูดลมหายใจแล้วเราก็มองดูใบไม้ลมที่มันพัดโบกปิวปิวปิวเนี้ยหรือไม่ก็แงนไปมองดูก้อนเมฆอย่างเงี้ยไปดูท้องฟ้าเออตรงไหนเป็นสีฟ้าตรงไหนก้อนเมฆหนาตรงไหนก้อนเมฆบาง นะคะแล้วก็ดูไปอย่างนั้นนะคะดูแล้วก็ไม่ได้คิดไม่ได้คิดอะไรก็ดูไปมันเป็นรูปร่างยังไงก็ดูไปแบบนั้นนะคะหันไปเจอตรงนี้มองซ้ายมองขวาอ่ะเป็นรูปอย่างนี้อ่ะปล่อยเสร็จปุ๊บแล้วก็ไปอย่างอื่นไปดูต้นไม้ไปเดินดูไก่เขี่ยดินดูอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนี่ย นี่คือชีวิตที่แบบมีความสุขได้ง่ายๆแบบ slow life นะคะให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆอะค่ะนำนำไปใช้กันดูถ้าอยากที่จะมีชีวิตที่แบบไม่ต้องเร่งรีบ ไม่ต้องตึงเครียดอะไรนะคะอยากที่จะแบบ เลิกละการที่แข่งขันอะไรมากเกินไปอยากจะให้ประสบความสำเร็จมากเกินไปนะคะพักบ้างอะไรบ้างนะคะพักผ่อนบ้างอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวมันจะเพลีย นะคะด้วยความรักและความปรารถนาดีนะคะให้นำเก้าเคล็ดลับนี้นะคะสำหรับการมีชีวิตที่ slow life นะคะลองไปปรับใช้กับตัวเองตรงไหนทำได้ทำนะคะเอาที่เหมาะกับตัวเองเท่านั้นค่ะหวังว่าทุกคนจะ ได้รับพลังงานดีๆและได้รับสิ่งดีๆวันนี้และลองนำไปใช้กันดูนะคะเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณเองให้มีความสุขแบบง่ายๆให้มีชีวิตที่แบบ ช้าๆไม่ต้องเร่งรีบนะคะแต่ ประสบผลสำเร็จ มากกว่า ตอนที่คุณเร่งรีบด้วยซ้ำนะคะลองไปใช้ดูนะคะแล้วหวังว่า คุณจะนำผลลัพธ์นี้มาเล่าสู่กันฟังบ้างนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ